สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พาทัวร์ก็ มาเที่ยวเมืองปรากประเทศสหรัฐ สาธารณรัฐเช็กนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์ จัดให้ สวยสวยสวย บ้านเมืองเขาสวยมากเลยนะทุกคน และถ่ายแต่วิวที่อยู่ข้างนอกนี่ดู ทางนี้เป็นทางของรถเมล์ก็ผ่านรถทั่วไปก็ผ่านทุกคนเนี่ย ดูบ้านเมืองเขา ต้นไม้เขาจะขึ้นบนบ้านอย่างนี้แหละทุกคนสวยดีเนาะอืมเนี่ยต้นไม้เขาจะขึ้นบนบ้านอย่างนี้ ร้อนนะคะทุกคนอากาศร้อนอืม พาทัวร์ก็มีแมสนะไม่ใช่ไม่มีแมสนะทุกคนอันนี้ก็คืออยากให้ดูบรรยากาศข้างหลังพาทัวร์เดิน คือเราต้องเดินเที่ยวเดินจากที่สูงนะคะนู่นอยู่บนนู้นเลยที่พาทัวร์เดินมาเมื่อกี้เนี่ย อืม มีแต่กล้องหน้ากล้องหลังแต่ว่าก็อยากจะให้ดูแบบแบบ ผ่านที่ผ่านมาอืม นั่นก็บ้านเมืองของเขาอืม แต่ไม่รู้เสียงแบบไหนนะทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดว่าพาทัวร์ก็ต้องเดินย้อนหลังแล้วแหละงั้นอะ <laughs> ทางเขาก็ไม่สามารถที่จะที่จะสวนกันได้นะทุกคนทางเขาเล็กๆเป็นทางซอยเล็กๆอืม แต่ว่าเขาต้องขับเร็วนะทุกคน เนี่ยดูดูบ้านหลังนี้ทุกคนก็จะมีต้นไม้ อืมเป็นต้นไม้ขึ้นมาอย่างเงี้ยอืม โอ้ เราก็ต้องเดินรอบๆตอนนี้เราอยู่ไหนก็ไม่รู้นี่แผนที่ของเขาอืม เดี๋ยวทุกคนเป็นองุ่นนะลูก เป็นองุ่นนะเป็นต้นองุ่นนั่นน่ะต้นนั้นนะอืม
Ja, Charles Bridge.
เป็นต้นองุ่นอืมขึ้นบนบ้าน เนี่ยค่ะแล้วมันก็จะชันทุกคนแล้วไปทางนู้นมันจะเนี่ย เราจะเดินลงอย่างเดียวเลยนะคะทุกคนมีแต่ลงกับลงที่คลิปก่อนนะถ้าทุกคนไม่ได้ดูคลิปก่อนของพาทัวร์
Så vi er
พาทัวร์จะให้ดูตอนที่เรามองดูข้างล่างบ้านเมืองเขาข้างล่าง
Så der skal være en stor kirke lige her.
อืม อืม
Det ved jeg ikke.
อืม เราต้องเดินเรื่อยๆไปถึงข้างล่าง นี่แชมป์อะไร <laughs> กระลง อืม
เซนต์ปีเตอร์
แต่มันเป็นอืม ถ้าเราเดินที่โล่งๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ ไม่ถึงกับเคร่งครัดเรื่องเรื่องแมสเท่าไหร่นะแต่ถ้าเราเข้าไปในร้านอะไรเงี้ย เราก็ถึงจะจะแบบใส่แมสหรือว่าเข้าไปดูซื้อสินค้าสินค้าอะไรเราถึงได้ใส่นะ ตามซอยตามซอยบ้านเมืองเขา อืม มันเป็นทางแคบๆนะทุกคนนู่นรถมาแล้ว มันเป็นทางแคบๆนะแต่เราก็ต้องนู่นเดี๋ยว อืม เดี๋ยวแป๊บนึง
Der er han kørt op og parkeret herinde.
เดินก็ค่อยระวังนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่ระวังนะทางก็เดินแคบๆและทางก็รถด้วย อืม
Politi.
ร้อนนะทุกคน ผัดถั่วไม่ได้โป๊นะแต่มันร้อนมันร้อนทุกคนก็เขาใส่แบบนี้กันแหละ อืม
Ja, men det kan da godt være, at de har fanget en, der har været noget ikke noget.
อีกเออีก โซนนี้น่าจะโซนพวกสถานทูตเขานะทุกคนอืม นี่โซนสถานทูตโซนอะไรเนี่ยแหละอืม มีหลายอย่างนะทุกคนที่นี่มีทั้งสถานทูตมีทั้ง อืมเฮ้ยสวยสวยสวยตรงนี้ อืม
สถานทูตเห็นทั่วไป
อืมฮะ
ในในเมืองหลวงเห็นทั่วไป
เออเมืองหลวงเขาก็หลายอันนี้นะ มีหลากหลาย หลากหลายเอน่าจะเป็นสถานทูตด้วยเพราะว่ามีแบบเป็นมีตำรวจมีตำรวจอะไรอยู่ด้วยทุกคน พาทัวร์ก็ ถ่ายให้เห็น ได้ไม่เยอะนะทุกคนเพราะว่าจะโดนติดคนนั้นติดคนนี้ อืม อยากถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดู บางทีเราก็เดินผ่านร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยอืม ให้ดูบรรยากาศฝั่งฟากฝั่งแล้วกัน แต่ว่าถ้าเราถ่ายรูปอย่างเดียวก็ไม่ได้นะทุกคนเนาะ